ครับเรามาดูวิธีการขั้นตอนการตรวจ Safety Valve นะครับ ก็อันดับแรกนะครับ เราก็ยก เปิดปิด ตัวตุ้มนะครับ ว่ามัน มีมีอาการฝืดหรือเปล่านะครับ ถ้าฝืดเราก็ใช้ โซนิกนะครับ ฉีดนะครับ เพื่อให้สนิมหรือว่า สิ่งที่ติดติดอยู่มันคลายตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็ดูตัวท่อนะครับ ว่ามันมีผงซีเมนต์เกาะติดหรือเปล่า เราก็ทำความสะอาดนะครับ เพราะ ถ้าเกิดว่ามีผง เกาะติดนะครับทำให้การ โบของ Safety Valve นะครับ มันติดขัดนะครับ ก็อาจจะทำให้ถังไซโลซีเมนต์ระเบิดได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็สำรวจไอตัวน็อตนะครับ ว่ามีการคลายตัวหรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดมีการคลายตัว เราก็ขันให้แน่น ให้ได้ ให้อยู่แบบปกตินะครับ